อ่าค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเราในช่องพลายแซมซั่น อ่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นนะคะช่วงนี้ จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะก่อนตอนตอน ก่อนแห่นะคะเพราะว่าเราก็แต่งตัวมารอนานพอสมควรแล้ว วันนี้ก็จะถ่ายคลิปไว้ให้ชมย้อนหลังแล้วกันนะคะวันนี้เราอยู่ที่บ้านเปลือยใหญ่นะคะตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เราไม่ได้มากับแซมซั่นขวัญเมืองนะคะแต่เชือกที่มาคือพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ กับจันยองเราก็เป็นควานนะคะวันนี้เป็นพลขับเป็นควานเป็นอาจารย์จัดลาย เป็นเองทุกอย่างนะคะวันนี้ มากับสองสาวนะคะแม่แป้งกับแม่นิโคนะคะ สองสาวนี้ก็ทิ้งลูกไว้บ้านนะคะนี่ อ้าวมาแห่งานกับหนุ่ม ดูค่ะแม่บี้ก็แม่นิโคนี่ก็ ยืนคู่กับพ่อเสกนะคะ อ๋อจัดลายสวยค่ะวันนี้จานยองจัดทั้งสองเชือกนะคะดู นี่แม่นิโคก็จานยองเป็นคนจัดให้นะคะวันนี้ ลายฝีมือจานยองนะคะนี่ เราแห่อยู่นะคะไม่รู้จะยังไงนะคะเพราะว่าทางอำเภอ ออกมาแจ้งห้ามแห่นะคะห้ามมีรถแห่ห้ามมีดนตรีนะคะ แต่ต้องรอดูทางเจ้าภาพนะคะอาจจะมีแห่แบบ ไม่มีเครื่องเสียงนะแห่แบบง่ายๆแห่แบบเงียบๆตอนนี้นาคก็กำลังทำพิธีสู่ขวัญนาคอยู่นะคะ เดี๋ยวรอทางเจ้าภาพก่อนนะคะว่าจะยังไง ว่าจะให้แห่ต่อหรือว่า ยังไงแต่ทางเจ้าภาพ พ่อนาคก็มาพูดนะคะยังไงก็จะให้แห่นะคะยังไงก็ต้องให้ลูกชายนาคนะคะได้ขึ้นหลังช้าง แห่อ้อมโบสถ์ก็ยังดีหรือว่าแห่อ้อมบ้านแบบเงียบๆก็ยังดีนะคะ อืม ปลายโซนเราก็เริ่มจะเคลิ้มแล้วค่ะอากาศดีอยู่ใต้ร่มไม้ ตอนนี้แว่นกำลังกลบเกลื่อนสายตาอยู่นะคะ ความจริงแล้วเยิ้มแล้ว อืม นี่ก็เป็นแม่แป้งนะคะแม่แป้ง อืม ญาติโยมพวกญาติญาติอ่าพ่อนาคทั้งหลายก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้แห่นะคะจากเมื่อตะกี้ตอนที่เรามาถึงคือเยอะมากนะคะ เต็มวัด แต่ว่าทางอำเภอออกมาแจ้งว่าห้ามแห่ก็เลยทยอยกลับบ้านกันเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ แล้วเราบอก หรือว่าบางทีอาจจะไปสู่ขวัญนาคอยู่นะคะต้องรอดูนะคะเดี๋ยวนาคจะขึ้นยังไงแห่ยังไง เดี๋ยวจะ อ่า เราจะอัดเป็นคลิปไว้ให้ชมนะคะ อ่าค่ะ ตอนนี้ตอนนี้นาคก็ได้สู่ขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะออกมาแล้วนะคะ อ่าช้างก็รอนานแล้วนะคะ
เออ
ไอติมเลื่อนไปนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวนาคกับอ่าทีมเจ้าภาพพ่อนาคแม่นาค ก็จะได้มาบันทึกภาพก่อนนะคะ
เดียวเดียวมันแล้ว
ไปอยู่หน้าสร้างทุกคนเลย
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว ซ้ายขวา
แม่นตัวนี้ล่ะ ตัวนั้นของยายนาง
ไอ้ก๊อต
เนี่ยก่อนที่จะมีการแห่นะคะก็บันทึกภาพก่อน
นัดนัด แอน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฉพาะนาคก่อนเอาเขามาอีกนะ ยืนยืนคู่เลย นาคสาดเดนาคสาดมา
อาจจะแห่ง่ายๆนะคะ แต่เรียบง่ายไม่มีเครื่องเสียงขอให้ได้นาคขึ้นบนหลังช้างแห่อ้อมหมู่บ้าน ก็ยังดีนะคะ อ่าถ่ายภาพบันทึกภาพก่อนที่จะมีการแห่นะคะ ทั้งพ่อนาคแม่นาค
เอามาดิ
ก็บันทึกภาพให้ชมนะคะเดี๋ยวสักพักอาจจะไลฟ์สดอ่าอันนี้คลิปนี้ก็อาจจะได้ชมย้อนหลังแล้วนะคะ บรรยากาศ <laughs> ใส่อันนี้เนี่ยจันหยองเอ้ย โอ้
เอามาได้ก่อนนี่ เอาคุณย่าก่อนคุณย่า
อ๋อคุณย่า ถ่ายภาพครอบครัวนะคะนี่ แหงไว้ รอรับชมตามหลังนะคะนี่จะเก็บภาพบรรยากาศ ช่วงที่รอนาคแล้วก็ตอนนาคสู่ขวัญเสร็จนะคะ
ทางได้
การแต่งตัวของนาคก็จะไม่เหมือนทางบ้านเรานะคะ ทางบ้านเราก็จะมีผ้าสามสี มีกระโจม เก็บภาพก่อนนะคะ มีแค่สามนางนี่นะคะ ที่ได้นั่งช้าง นอกเหนือจากนั้นคือนั่งรถนะคะ แห่ใครแห่มันมานะคะ เพราะนาควันนี้เยอะนะคะ จำนวนสิบกว่านาคนะคะ ประมาณสิบแปดนาค อ๋อ ถ่ายภาพด้วยได้รางวัลด้วยค่ะแม่นิโค อ่ะ เดี๋ยวรอ อ่า พี่นาคขึ้นช้างนะคะ อ่ะ ตอนนี้นาคก็ขอเข้ามาช้างนะคะ อ่า พ่อเสกก็จะรับนะคะ
มามาครับตั้ง มามาครับพี่นาครับ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ
อ่า พิธีขอขมาขึ้นช้างนะคะ วันนี้คุณปู่ก็จะเพื่อ พาทำพิธีนะคะ เพราะว่าไม่มีอัน
เรียกเราบอกครับอิมัง อาทิธามิ
อ๋อ วันนี้คุณปู่เป็นอาจารย์เองเลยนะคะ
อธิธามิ ตติยัมปิ พุทธโล อธิธามิ ครับยกให้เพิ่นอันนี้ยกให้หน้าคุณทำคุณกันยกให้สร้างทำคุณเด้อ
อ่า
หามองคืนครับวันนี้ มันมียัง มี ที่ที่อยู่ตรงมอเดยไปขึ้นน้ำมันได้บ่ครับนั่น
ได้ไหมได้ไหม
เนี่ยคางนั่นไหมครับ มาครับมา
ตอนนี้ก็นาคก็ขอขมาช้างแล้วนะคะ ขอขมาช้างแล้วก็จะหาพื้นที่ขึ้นนะคะ นี่มันเกี่ยงไงนะ ควานช้างชอบแบบนั้นนะคะ
ช้างชอบอย่างนี้นะคะ
ควานช้างคือชอบแบบไม่มีดนตรีค่ะ แต่ว่าทางเจ้าภาพอาจจะ เพราะว่าควานช้างให้แบบไม่มีดนตรีจะเร็ว
ดีจะเร็วนะคะ ถ้ามีดนตรีจะช้า
ได้กลับ ได้กลับบ้านเร็ว อืมมาแล้วมาจ้ะ ฮะ ฝากน้ำ โอ้ วันนี้แม่นิโคต้องจ่ายค่า ค่าอาจารย์ลายเส้นนะ
อาจารย์อะไรเอ็มร้อยกาแฟเนาะกาแฟกับเอ็มร้อยขับรถ
โอ้ไม่เอาค่ะ น้ำตาลจะขึ้น
ขับรถสบายตาจะได้ มองเห็นไม่ได้ออกนอน
อืม ขึ้นช้างนะคะ ว้าว นาก็ขึ้นนั้นเงาโอ้โปรยทานเยอะนะนี่ การแห่ก็อาจจะเป็นเงียบๆไม่มีเครื่องเสียง แต่ก็คนก็ ยังเยอะเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะ อ๋อ ยายขึ้นไปด้วยนะคะขึ้นกับหลาน อ่าตอนนี้นาคพ่อเสกก็ขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ ขออนุญาตยุติไลฟ์โอ้ยุติ อ่าก็จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้อาจจะออกหลังจากที่งานจบนะคะ เราจะไลฟ์ให้ชมบรรยากาศนะคะยังไงก็ฝากติดตามในช่องนะคะช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ